แรด แรด แรดอะแรด
ผู้ชายแรดยังไงครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ ให้ท่าเขาอ่อยเขา สนใจเขาเรียกร้องความสนใจเขา
สบายอย่าไปกลัวดิ
เออ
ถ้า ไม่เข้าใจ
แรดอะแรด
ไม่เข้าใจว่าผู้ชายแรดยังไง
อุ้ยผู้ชายแรดก็ผู้ชายเจ้าชู้ไปทั่วก็เรียกว่าแรดได้เหมือนกัน
แม่ สวัสดี
เอออยากเป็นเพื่อนเขามากๆอยากเป็นแฟนเขามากๆให้เขาสนใจ
สวัสดีเฮ้ย
เอาอีกทีนึง
สวัสดี
กระดี้กระด้าขออีกทีขอกระดี้กระด้ามากมีความสุขมากเลย เหมือนเวลาแบบเหมือนเล่นเกมแล้วมันเข้าไปกระโดดกระโดดกระโดดอะไรเงี้ย เป็นดินแดนของเราอะ ล่าเริงกว่านี้ เคลื่อนไหวเยอะๆใช้ร่างกายเยอะๆให้ผู้หญิงสนใจอ่ะ เออ
ไม่ออก นึกไม่ออกนึกไม่ออก
อ่ะลองดูลองดูลองดู
นึกมุมไม่ออก
เออ
แหม
จะแต่
สวัสดี
โอเค ต่อไป step ที่สอง
สวัสดี
วิ่งมาเบรกอ่ะสุดท้ายแรกที่สุดเลยผู้ชายคนนี้
สวัสดี
อันนี้คล้ายๆดีใจคล้ายๆดีใจอ่ะลองดูแท็บแรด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 
สวัสดี
ไม่แรดเลย
สวัสดี
อ่าดีขึ้นสุดท้าย
สวัสดี ไม่แหลกเลย
โอเคอ่ะต่อไป
ทำไม่เป็น สวัสดี
ใช้ปากว่ามือถึงนี่
อืมยังไงดี นั่นเว้ย สวัสดี
ตอนแรกกอดตอนหลังเพิ่มจูบด้วยเว้ย สามนี่มัน ติดเลน
สวัสดี
อ่าโอเค ไม่มันเลยอ่ะผู้ชายไม่แรดเลยอ่ะอ่ะ จัดไป
สวัสดีครับ
เออ ดีมาก เยอะขึ้น
สวัสดีครับ
เออ สุดๆเออ
สวัสดีครับ
ก็โอเค นี่มาแล้วกระโดดมาแต่ไกล ดีมาก
สวัสดี
เออแรดสุด
สวัสดีค่ะ
ๆโอเค บาย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค
วิสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ดี ต่อไป
สวัสดี
ยังไม่ได้ มันขึมไปมันขึมไปรู้แล้วมันขึมไป เออมันต้องแบบเป็นมิตรแบบพยายามส่งความเป็นมิตรมากกว่านี้อันนี้มันยังยังขึมอยู่กับตัวเองเกินไป ดีขึ้น
สวัสดี
อ่ะต่อไปเอาเราเยอะกว่านี้เราเยอะกว่านี้
สวัสดี
เออเรียกร้องความสนใจเยอะๆโอเค
สวัสดี
ยังไม่เท่าไหร่
มันไม่ได้นะ
ไอ้รุ่นนี้มันแรดไม่ค่อยเก่งไหม
สวัสดีครับ
โอเค เยอะขึ้น
สวัสดีครับ
ที่สุดแรดที่สุด
สวัสดีครับ สวัสดี
มันบอกไม่ถูกอารมณ์มันแปลกๆอ่ะต่อไปอ่ะดูตัวแม่กันตัวแม่เขาแรดยังไง
หนูอะ
เออไป
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้า สมาธิสมาธิ แรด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  ไป
สวัสดีค่ะ
ดีมากมากขึ้น
สวัสดีค่ะ
โอเค สุด
สวัสดีค่ะ
ๆโอเค
สวัสดีค่ะ
ดี นี่มันแรดหรือนกกระยาง ดูประหลาดประหลาด ติงตอง ติงตองสาม step ไป
สวัสดีครับ
อย่าหยุดดิอย่าหยุดพอหยุดปุ๊บมันจะมาขึ้นสองยากมันต้องสวัสดีครับแล้วค้างไว้หน่อยแล้วเก็บหนึ่งไว้แล้วอัดเป็นสองเลยสมมติเราเชนกลับมาปุ๊บกลับมาศูนย์ใหม่มันอัดขึ้นสองยาก เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกทีติงตองตั้งแต่เดินเลยนะแล้วพอครั้งที่หนึ่งปุ๊บคีปครั้งที่หนึ่งไว้แล้วเพิ่มเลเวลขึ้นไปเพิ่มดีกรีไปสองสองแล้วอัดเป็นสาม
ติงตอง
อย่าหนึ่งแล้วถอยกลับมาศูนย์สองแล้วถอยกลับมาศูนย์มันจะเหนื่อย
สวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ
ต่อไป ดีมากสุดๆโอเค
<laughs> สวัสดีครับ
ดี ต่อไป
อย่าคิดมาก
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
โอเค ต่อไป ไม่คุยข้างหลังไม่คุยไม่เล่น
สวัสดี
ดูเพื่อนดูเพื่อน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ดีมากต่อไป ดีต่อไป ดี สุดๆ โอเค
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เนี่ยสวัสดีค่ะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะ
โอเค ต่อไป
สวัสดีครับ
น่ารักนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ
ดีมาก โอเค
สวัสดีค่ะ
สุด
สวัสดีค่ะ
ๆโอเค
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
เออดี
สวัสดีครับ
ดีเยอะสุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นญาติกับน้องทรายหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ดี เยอะขึ้น
สวัสดีครับ
สุด
สวัสดีครับ
ๆโอเคดีมาก
สวัสดีค่ะ
ดี เยอะขึ้น อาการหนักขึ้น
สวัสดีค่ะ
สุดๆ
สวัสดีค่ะ
โอเคดีมากต่อไปสวัสดีแบบตลกสามเลเวล
โอ้ยลำบาก
ตลกอ่ะเราคือเราขำของเราเองอ่ะเรากำลังขำอยู่แล้วเราก็หวัดดีแล้วขำมากขึ้นแล้วก็หวัดดีไม่ต้องออกมาทำให้ตลก
<laughs> สวัสดี
เยอะ
ตลกยัง
เห็นไหมเนี่ยนี่ไง ปั๊มเนี่ยพอปั๊มไม่ต่อเนื่องรู้ป่ะพอปั๊มเริ่มจะมาปุ๊บปั๊มก็หันมาถามพอปั๊มหันแล้วปุ๊บมันก็หลุดออกจากสมาธิหลุดออกจาก character เลยเพราะฉะนั้นลอง keep ไว้ ไม่ต้องสนใจว่าใครจะ comment เราดียังไง
ครับ
keep ไว้แล้วเล่นอย่าให้หลุดเท่านั้นแหละแล้วเดี๋ยวปั๊มก็จะเข้าใจว่าเออว่าเวลาสมาธิเราอยู่อ่ะมันเป็นยังไง
แบบตลกอะครับ
เราขำอยู่อ่ะเราขำอยู่จากน้อยไปเยอะ
สวัสดีครับ
ได้
<laughs> สวัสดีครับ
ได้สุดๆโอเค
<laughs> สวัสดีครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ข้างหลังไม่คุยได้ไหม
สวัสดีครับ
พิงพิงเป็นอะไรพิง
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไร
สวัสดี
เอาพิงเป็นอะไรเดี๋ยวคุยกันก่อนดิ